สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Delivery นะคะ ในค่ำคืนของวันอังคารที่ 8 มิถุนายน 2564 วันนี้นะคะ พบกับคุณสุตาและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
พูดถึงภาพรวมการลงทุนตลาดหุ้นบ้านเราช่วงนี้ดูเหมือนอาจจะยังอยู่ในช่วงแกว่งตัวแล้วก็พักตัวสลับกันนะ ยังไม่ค่อยมีปัจจัยใหม่อะไรเข้ามา
ค่ะ
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่นักลงทุนจับตามองก็คือเรื่องของพรก.กู้เงิน 500,000 ล้านบาท อันนี้ต้องรออีกสักวัน2วันกว่าจะประชุมแล้วก็ลงมติเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ และไม่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ก็เฝ้าจับตาแล้วค่ะว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศนั้นเขาจะมีการตัดสินใจนโยบายทางการเงินอย่างไรบ้าง
ค่ะ
หลังจากที่ภาวะเศรษฐกิจต่างๆเริ่มฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด -19 ด้วย
เนี่ยแหละค่ะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์การลงทุนที่เราก็ต้องคอยขยับปรับพอร์ตนะคะแล้วก็หาข้อมูลฟังข่าวสารต่างๆเพื่อที่จะได้ทำให้เกิดกำไรกับพอร์ตของเราในทุกๆช่วงจังหวะเวลาได้มากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ยังคงตามกันต่อนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าต้นตอของโควิด -19 เกิดจากอะไร เกิดจากที่ไหนนะคะ มันอาจจะมีโควิด 26 39 นี่นะคะเกิดขึ้นอีกมากมายนะคะ
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญนะคะ มีการระบุแบบไว้แบบนี้นะคะ คือถ้าเรารู้ต้นตอเราก็จะได้ไปจัดการกับที่มาได้ เลยกลายเป็นหนึ่งประเด็นค่ะที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกในวันนี้นะคะ กลายเป็นประเด็นที่เฝ้าจับตากันอีกครั้งหนึ่งถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนละค่ะ หลังจากที่มีการเปิดเผยนะคะ รายงานที่ระบุจากฟากฝั่งสหรัฐว่ายังคงปักใจเชื่อว่าไวรัสโควิด -19 นั้นเกิดขึ้นที่อู่ฮั่นค่ะ โดยทางด้านของหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะคะ ได้เปิดเผยผลการศึกษาของห้องปฏิบัติการ Lawrence Livermore แห่งสหรัฐ ซึ่งตั้งอยู่ในแคลิฟอร์เนียนะคะ ระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยสมมติฐานที่ว่าเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หลุดออกมาจากห้องทดลองของจีนในเมืองอู่ฮั่นนั้น มีความเป็นไปได้ เห็นควรให้มีการสืบสวนต่อไปนะคะ ซึ่งก็ ไปสอบถามจากทางด้านของห้องปฏิบัติการนะคะ ซึ่งห้องปฏิบัติการดังกล่าวปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายงานของ Wall Street Journal ในครั้งนี้นะคะ โดยในเดือนที่ผ่านมานะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้สั่งการให้มีการสืบสวนหาต้นกำเนิดของเชื้อไวรัสโดยหน่วยข่าวกรองของสหรัฐได้พิจารณาถึงความเป็นไปได้ใน 2 ประเด็นด้วยกันคือ 1. เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เกิดจากอุบัติเหตุในห้องทดลอง และ 2 เชื้อไวรัสจากการที่มนุษย์สัมผัสกับสัตว์ที่ติดเชื้อ แต่ในขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดว่าเป็นไปในทางไหนนะคะ สหรัฐนั้นได้กล่าวโทษจีนอย่างต่อเนื่องถึงความไม่โปร่งใสในการสืบสวนหาต้นตอของโรค ขณะที่ฝ่ายจีนก็ได้คัดค้านต่อคำกล่าวของสหรัฐมาโดยตลอดโดยก่อนหน้านี้นะคะ มีการเปิดเผยรายงานจากนิตยสาร Vanity Fair รายงานว่ามีการพบหลักฐานจากทีมนักวิจัยของกองทัพจีน ว่าตอนนี้ว่ามีการตัดต่อยีนปอดคนมาใส่ในหนูทดลอง เพื่อใช้ทดสอบเชื้อไวรัสหลายตัว รวมทั้งเชื้อโคโรนาไวรัส SARS-CoV-2 ซึ่งทำให้เกิดโรคโควิด -19 ในปี 2019 ในช่วงหลายเดือนก่อนที่โควิดนั้นจะระบาดด้วยค่ะ
เราไปต่อกันที่การให้ความร่วมมือนะคะ ตอนนี้หลายหน่วยงานให้ความสำคัญที่จะร่วมมือกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ฉีดวัคซีนกันได้เร็ว รวมถึงสถานที่ที่ไปฉีดวัคซีนก็มีความสำคัญด้วยนะคะ ต้องอำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ ล่าสุดนี้มีความร่วมมือจากทางธนาคารกรุงเทพค่ะ ร่วมมือกับสปส.จัดสถานที่รองรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ในการฉีดวัคซีนโควิด -19 ค่ะ นายทวีลาภ ฤทธาภิรมย์กรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าธนาคารกรุงเทพร่วมกับสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 8 ตอบรับนโยบายภาครัฐ เร่งกระจายการฉีดวัคซีนโควิด -19 จัดพื้นที่สโมสรธนาคารกรุงเทพให้เป็นสถานที่ฉีดวัคซีนให้แก่ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 โดยสามารถรองรับผู้มารับบริการฉีดวัคซีนได้ถึง 1,000 คนต่อวันภายใต้มาตรการความปลอดภัยและสุขอนามัยอย่างเคร่งครัด
ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกของการเริ่มฉีดวัคซีนที่เรียกว่าปูพรมในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้อย่างสถานที่ก็คือสโมสรธนาคารกรุงเทพของเราเนี่ย ธนาคารกรุงเทพเองก็ได้ให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะครับ ก็คือสำนักงานประกันสังคม ในการเสนอพื้นที่เราเป็นพื้นที่ฉีดวัคซีนให้กับผู้ประกันตน ภายใต้มาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ ในส่วนธนาคารกรุงเทพเองในฐานะภาคเอกชนเราก็ยินดีที่ได้มีส่วนนะครับในการสนับสนุนด้านสถานที่บุคลากร น้ำดื่มนะครับแล้วก็เห็นทิศทางของภาครัฐในการจัดสรรวัคซีนในการระดมกำลังต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่น่าปลื้มใจครับ ก็หวังว่าเป้าหมายของการจะระดมฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดก็คงน่าจะเป็นไปตามเป้าหมายครับ
ในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นสีแดงเข้มนะคะซึ่งเป็นสีแดงเข้มก็ได้มีการวางแผนในการกระจายวัคซีนเอาไว้ 45 จุดนะคะ 45 จุดฉีด หนึ่งใน 45 จุดฉีดนั้นเราก็ได้รับความอุปการะคุณจากสโมสรธนาคารกรุงเทพซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่สโมสรธนาคารกรุงเทพ เปิดเป็นที่จุดฉีดของประกันสังคมด้วยค่ะ ก็สุดท้ายนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะ เราก็ทราบแล้วว่าการ ฉีดวัคซีนคือการป้องกันในเรื่องของวัคซีนคือการป้องกัน หมู่ ถ้าทุกคนได้รับวัคซีนนะคะในเรื่องของ การระบาดก็คงไม่เกิดขึ้นหรือลดลงมันก็จะสู่ไปถึงกระบวนการของการจ้างงานเศรษฐกิจแล้วก็การกลับมาเป็นการกลับมามีงานทำมีรายได้แล้วก็ใช้ชีวิตปกติได้
สำหรับจุดบริการฉีดวัคซีนสโมสรธนาคารกรุงเทพตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ซอยปราโมทค่ะ โดยผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์รับการฉีดวัคซีนไว้แล้ว ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 8 ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่เขตบางนา ประเวศ พระโขนง และสวนหลวง สามารถเข้ารับบริการได้ทุกวันตั้งแต่ 7 มิถุนายน ถึง 26 กรกฎาคม 2564 ในเวลา 8 โมงเช้านะคะ จนถึง 17 นาฬิกา หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บัวหลวงโฟน โทร 1333 หรือ 02 645 5555 ค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้ที่ธนาคารกรุงเทพเลยค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาตรวจสอบพอร์ตการลงทุนในหุ้นต่างประเทศกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ มาในช่วงนี้นะคะ เราจะเห็นภาพความผันผวนมากขึ้นนะคะสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกานะคะ ที่เริ่มวิตกกังวล จริงๆ แล้วก็กังวลมาต่อเนื่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทิศทางอัตราเงินเฟ้อ และจะมีประเด็นที่น่าจับตาต่อไปอย่างไร จะปรับพอร์ตกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรนะคะ วันนี้จะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ ในช่วงพิเศษของเรานะคะ Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพนะคะ ไปพูดคุยกันกับคุณรัศรันธนภัยสารกิจค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์ จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องมาประเมินสถานการณ์การลงทุนกันสักหน่อยนะคะ ช่วงนี้จังหวะของความผันผวนของตลาดหุ้นสหรัฐเริ่มมากขึ้น หลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากับอัตราเงินเฟ้อนะคะ เราประเมินสถานการณ์นี้กับภาพรวมการลงทุนยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าเรื่องสถานการณ์เงินเฟ้อเนี่ยเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายเริ่มกังวลมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่คุณแพนได้เกริ่นมานะครับแล้วก็จริงๆตัวเลขเนี่ยถ้าไปดูจากนโยบายของทางเฟดเองเนี่ยเขาก็พูดในกรอบที่ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นมากขึ้นอย่างก่อนหน้านั้นที่เขาใช้กรอบเป็น 2% ใช่ไหมครับเมื่อปีที่แล้วเขาได้มีการปรับเปลี่ยนกรอบไปเป็นแบบใช้เป็นแบบ average หรือเป็นค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งเฟดเองเนี่ยก็ยืดหยุ่นขึ้นโดยการที่บอกว่าก็ไม่ได้บอกว่าเวลาจะเฉลี่ยเนี่ยจะเฉลี่ยตั้งแต่ช่วงเวลาไหนซึ่งก็ทำให้ว่าถ้าเวลาสมมติตัวเลขในเดือนล่าสุดที่ประกาศออกมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขาก็เฉลี่ยย้อนหลังไปซึ่งถ้าย้อนหลังตัวเลขมันอาจจะเป็น 0% กว่าๆอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้ค่าเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่แตะเพดานเขาที่ 2% ก็ได้แต่อย่างไรก็ดีนะครับถึงแม้ว่ากรอบมันจะยืดหยุ่นขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูภาพ ยิ่งเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยหลายฝ่ายจะกังวลมากเพราะว่าเวลาเทียบตัวเลขเนี่ยอย่างตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนเมษาที่ผ่านมาก็ 4% กว่าๆในแง่ของ year on year ใช่ไหมครับซึ่ง year on year เนี่ยเราเทียบกับช่วงเมษาของปีที่แล้วซึ่งเป็นช่วงที่เกิดวิกฤต โควิดขึ้นมาช่วงแรกๆพอดีซึ่งช่วงนั้นเนี่ยยังไงเงินเฟ้อมันต่ำอยู่แล้วนะครับพอเทียบเป็น year on year ปุ๊บเนี่ยตัวเลขในเดือนนี้ของปีนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างสูงกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นจริงๆความกังวลมันก็ มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆผมว่าเราจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นก็คือทางสหรัฐเองเนี่ยจะประกาศตัวของเงินเฟ้อเนี่ยหรือว่าดัชนี CPI นะครับของเดือนพฤษภาเนี่ยในวันที่10มิถุนายนนี้นะครับก็เร็วๆนี้แล้วนะครับซึ่งจริงๆทาง Consensus เองเนี่ยเขาประเมินไว้ว่าน่าจะบวกสัก 4.7% year on year ซึ่งถ้าออกมาเป็นภาพตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่า ก็มีโอกาสนะครับที่ในแง่ของการเฉลี่ยย้อนหลังไปเนี่ยอาจจะเกิน 2% เกินกับ target ที่ทางเฟดเขาตั้งไว้ก็ได้ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราดูจากภาพของทางเฟดจริงๆเนี่ยเหมือนกับเขาก็พยายามใช้เรียกว่าเป็น verbal intervention นะครับ คือใช้คำพูดที่พยายามจะ calm down ตลาดไม่ให้ไปตกใจกับตรงนี้มาก เขาก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นทางเฟดหรือว่าทาง ECB ก็ตามนะครับ ก็พูดไปในโทนเดียวกันว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่มันจะขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ยเขามองว่าเป็นระยะสั้นเท่านั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดีตรงนี้มันก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกได้ว่าจริงๆเงินเฟ้อต่ำๆที่ผมว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแหละ จากนี้ไปคือจะมีแต่โอกาสที่จะขึ้น แต่ว่าจะขึ้นมากขึ้นน้อยเนี่ย อันนี้ก็ประเด็นที่เป็นประเด็นที่เราต้องจับตา แล้วก็ในเรื่องของนโยบายการเงินหรือว่าการคลังต่างๆเนี่ยจริงๆทางเราเองก็มองว่า ผ่านจุดพีคไปละในช่วงไตรมาสหนึ่งเพราะฉะนั้นจากนี้เองผมว่าในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่เราอาจจะต้อง พิจารณาประเด็นเรื่องนี้เรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของการลดการกระตุ้นนโยบายการทั้งการเงินตรงนี้เนี่ยนะครับประกอบด้วยในการลงทุนครับ
ค่ะในช่วงเวลานี้นะคะไม่ใช่เพียงแค่ปัจจัยเรื่องของเงินเฟ้อที่ตลาดหุ้นทั่วโลกจับตานะคะมีประเด็นความเคลื่อนไหวอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะพอจะเห็นประเด็นความคืบหน้าที่กลับมาเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อทิศทางการลงทุนเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่าอย่างนี้นะครับจริงๆในสไลด์แรกที่
ค่ะ
ทุกท่านได้เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็จะเห็นภาพว่าจริงพอเวลาตัวเลขเงินเฟ้อมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแต่ละกลุ่มจะได้รับผลกระทบนะครับมันอาจจะมีบางกลุ่มเนี่ยบาง sector เนี่ยได้รับผลบวกได้คือเรามองในเชิงของเขาเรียกว่าเป็น correlation กับตัวของค่าเงินเฟ้อเนี่ยครับจะเห็นเลยว่าที่ผมวงไว้เนี่ยอย่างตัวของ consumer finance กลุ่มอสังหากลุ่มธนาคารพวกนี้จะมี correlation ที่ค่อนข้างวิ่งไปกับตัวเลข CPI เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะในเชิงของ tactical เนี่ยอาจจะ outperform ตลาดได้นะครับทีนี้ถ้าดูในแง่ของปัจจัยบ้างอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าเรื่องของเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะลดจำนวน
ค่ะ
QE หรือว่านโยบายการเงินการคลังเนี่ยเรามองว่าน่าจะพีคไปแล้วในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับตอนนี้เองเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประชุมเฟดหรือว่า FOMC นะครับในวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะต้องจับตาในเรื่องของปัจจัยตรงนี้ว่าเฟดเองเนี่ยจะส่งสัญญาณว่าจะมีการลด จำนวน QE มากน้อยแค่ไหนนะครับคือตลาดเนี่ยมองว่า QE เนี่ยเฟดน่าจะเริ่มลดจริงๆนะครับอาจจะเป็นช่วงไตรมาส 4 ไปปลายไตรมาส 4 ปีนี้นะครับตรงนี้เองผมว่าอาจจะดูสัญญาณได้ว่าเฟดเนี่ยเขาจะพูดในเชิงไหนซึ่งจริงๆอย่างถ้าเราไปฟังทางคุณเจเน็ตเยเลนเองเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีคลังแล้วก็เป็นอดีตประธานเฟดนะครับท่านก็เคยพูดแบบยินว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยสักนิดนึงเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอะไรจริงๆอาจจะเป็นเชิงบวกด้วยซ้ำอันนี้คือเขาพูดเผื่อไว้เลยอันนี้ก็เป็นเรื่องของศิลปะในการใช้เรื่องของ
ค่ะ
verbal intervention เพื่อทำให้ตลาดไม่ได้ตกใจหากมีการถอนในเรื่องของนโยบายการเงินจริงๆนะครับ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถ้าดูในสไลด์ถัดไปจะเห็นในเรื่องของตัว EPS หรือว่า earnings per share เนี่ยคือจริงๆตรงนี้เนี่ยผมว่านี่เป็นจุดหนึ่งที่เราอาจจะต้องพิจารณาด้วยก็คือว่าในช่วง 4 ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นภาพของตัวผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนโดยเฉพาะในสหรัฐเนี่ยนะครับออกมาเนี่ยโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่ด้วยนะออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยติดกันถึง
ค่ะ
4 ไตรมาสแต่ภาพจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่ามันจะยากขึ้นแล้วเพราะว่าหนึ่งก็คืออย่างที่เรียนฮะเรื่องของ การถอนนโยบายการเงินการคลังนะครับเรื่องของเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมันก็ทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องของภาษีที่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเล็กน้อยอีกนะว่าถ้าภาษีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็น่าจะทำให้ earnings เนี่ยมีโอกาสที่จะ ได้รับผลกระทบตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในโอกาสที่ในไตรมาสถัดๆไปจะเซอร์ไพรส์แบบนี้ผมว่าก็ค่อนข้างยากละซึ่งเนี่ยในประเด็นในสไลด์ถัดไปก็คือตอนนี้ก็มีข่าวนะครับที่บอกว่าเรื่องของภาษีนิติบุคคลนะฮะที่จริงๆอย่างคุณรัฐบาลคุณโจไบเดนเองใช่ไหมครับก็บอกว่าจะมีการอยากจะปรับขึ้นภาษีนิติบุคคลนะครับจาก
ค่ะ
21 เป็น 28 นะครับในขณะที่มีการเมื่อมีที่มีการประชุม G7 นะครับไปล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะเก็บภาษีนิติบุคคลขั้นต่ำเนี่ยเป็น global minimum tax rate เนี่ยนะครับก็อยู่ที่สัก
ค่ะ
15% ประเด็นเนี้ยมันมีความน่าสนใจก็คือว่า จริงๆเราจะเห็นบริษัทเทคยักษ์ใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวของ Facebook หรือว่า Amazon หรือว่า Google เองเนี่ยอาจจะมีการไปจดทะเบียนเนี่ยนะครับในประเทศอื่นๆเช่นอย่างในไอร์แลนด์นะครับถ้าดูจากในชาร์ตเนี่ยก็จะเห็นว่าไอร์แลนด์เนี่ยมีการเสียภาษีนิติบุคคลเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำประมาณ
ค่ะ
10% ต้นๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเทียบกับใน US เนี่ยคือต่ำกว่าชัดเจนเพราะ US 21 ถูกไหมฮะแล้วก็มีโอกาสขึ้นไป
อืม
28 แต่ว่าถ้าอย่างน้อยเนี่ยที่เขาเสียอยู่มัน
ค่ะ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าขึ้นไปเป็นที่ global minimum tax rate ที่ทาง G7 เขาประชุมที่ 15% เนี่ย
อืม
ยังไงยังไงเขาก็จะเสียภาษีเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่กลุ่มเทคขนาดใหญ่เหล่านี้นะครับที่ผมเอ่ยชื่อไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรับผลกระทบจากตรงนี้บ้างในแง่ของกำไรก็ค่อนข้างชัดในเรื่องของตัว earnings แต่ว่าจริงๆถ้าเราไปดูผู้บริหารเขาที่ออกมาพูดนะเขาก็พูดไปในเชิงบวกนะครับเขาบอกโอเคมันจะได้มี standard มากขึ้นจะได้ เป็นมาตรฐานที่ดีนะครับก็ทำบริษัทเองเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ถ้าดูในสไลด์ถัดไปผมว่าประเด็นนี้ก็น่าสนใจผมว่าปีนี้เป็นปีที่เซอร์ไพรส์หลายๆเรื่องนะครับอย่างเมื่อต้นปีก็มีข่าวบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า
ค่ะ
GameStop ใช่ไหมครับที่เป็น
อืม
คน เล็กๆกับคนนักลงทุนรายย่อยเนี่ยโอ้โหเอาชนะพวก
ค่ะ
hedge fund พวกนักลงทุนสถาบันด้วยการไปแห่กันซื้อตามกระแสโซเชียลนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดก็มีหุ้นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งชื่อ AMC นะครับที่ทำโรงหนังเนี่ยโอ้โหจากต้นปีแล้วนี้บวกไป 2,500 กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เริ่มลงมาแล้วนะครับผมว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้ตลาดเองเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างสูงขึ้นแล้วผมก็ประเมินว่าจริงๆในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ผมว่าอาจจะต้องมีการจัดพอร์ตที่มีความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นจริงๆเพราะว่าอย่างที่เรียนนะเรามองว่านโยบายการเงินการคลังเนี่ยผ่านจุดพีคไปละในช่วงไตรมาสหนึ่งของปีนี้เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยต้องดูที่
อืม ค่ะ ค่ะ
earnings pure ๆและเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยอาจจะช่วยได้ไม่เยอะละนะครับ
ค่ะหลังจากนี้เนี่ยนะคะความผันผวนที่เกิดขึ้นนะคะนักลงทุนจะสามารถสร้างพอร์ตที่แข็งแกร่งเพื่อที่จะเผชิญความผันผวนแล้วก็สร้างโอกาสการลงทุนได้ยังไงบ้างคะ
โอเคครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นอย่างนี้ละกันเป็นสัก 3กลุ่มนะครับวันนี้ที่หยิบมาคุยสั้นๆกลุ่มแรกแน่นอนนะครับที่เราคุยกันในตอนแรกก็เป็นกลุ่มที่อาจจะได้รับประโยชน์จากถ้าเงินเฟ้อมานะครับเราก็มองว่าในหลายกลุ่มอย่างเช่นตัวของ
ค่ะ
Visa นะครับหรือว่าตัวของ Caterpillar นะครับตัวของ S&P Global ที่เป็นบริษัทที่ทำเรื่องของ Data นะครับกลุ่มพวกนี้เนี่ยอาจจะได้ประโยชน์อย่าง Visa นี่ได้ประโยชน์ที่ว่าคือถ้ามีคนใช้จ่ายเยอะๆขึ้นเนี่ยเขาก็จะได้ส่วนแบ่งซึ่งถ้าเงินเฟ้อมาราคาสินค้าเพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เขาได้จากราคาสินค้าที่มันเพิ่มขึ้นเขาก็ได้ส่วนแบ่งเยอะขึ้นเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกที่เรามองว่าอาจจะได้ประโยชน์กลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
defensive หน่อยก็คือเป็นกลุ่มการแพทย์หรือว่า healthcare ก็ตามธีมเลยครับพอช่วงนี้เป็นช่วง after covid ละโควิดก็คือผมว่าเรื่องของโควิดก็เป็นจุดหนึ่งที่ผ่าน peak ไปแล้วเช่นกันนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะทำให้กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ healthcare เนี่ยนะครับน่าจะได้ประโยชน์ไปด้วยเพราะคนก็น่าจะให้ความสำคัญเรื่องของการใช้จ่าย spending ในเรื่องของเรื่องสุขภาพเนี่ยเพิ่มมากขึ้นบริษัทอย่าง United Health นะครับ Pfizer CVS Health เองเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับกลุ่มสุดท้ายที่ผมมองว่าน่าจะฝ่าในช่วงที่ตลาดผันผวนหนักๆช่วงนี้ไปได้ก็คือเป็นกลุ่ม defensive ก็คือกลุ่มที่เป็น consumer staple หรือว่าสินค้าบริโภคจำเป็นนะครับหุ้นที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่น Coca-Cola นะครับอย่างโค้กเองเนี่ยที่ก็ underperform ตลาดในปีที่ผ่านมาปีนี้อาจจะเป็นปีของเขาหรืออย่าง Pepsi เองหรืออย่างตัวอย่าง P&G นะครับหรืออย่าง Walmart นะครับที่เป็นหุ้นค้าปลีกเองในสหรัฐเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครบอกว่าโอเคเราไม่อยากลงเป็นรายตัวก็สามารถที่จะเลือกเป็น ETF ได้ในสไลด์ถัดไปก็จะเห็นว่าผมเลือก ETF ที่เป็นตัวหลักมาให้2ตัวนะครับตัวแรกก็คือชื่อว่า
ค่ะ
IXJ ก็คือเป็น iShare Global Healthcare พูดง่ายๆลงทุนในหุ้นสุขภาพหรือว่า Healthcare เนี่ยทั่วโลกเลยนะครับผ่านตัว ETF ตัวนี้ IXJ ซึ่งหุ้นที่อยู่ในนี้ก็อย่างเช่นตัวที่ผมเกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่ United Health Johnson Johnson อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Pfizer นะครับหรืออย่าง ETF อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น Consumer Staple หรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคบ้างก็ตัวที่ชื่อว่า KXI นะครับหรือว่า iShare Global Consumer Staple ETF นะครับซึ่งหุ้นที่อยู่ในนี้ก็อย่างที่เอ่ยเหมือนกันนะเป็น P&G บ้างนะครับตัวของโค้กบ้างก็คือลงทุนใน ETF นี้ตัวเดียวเนี่ยก็ได้กระจายไปยังหุ้นที่เป็นบริษัท top name ของทั้งโลกเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มอุปโภคบริโภคไปด้วยนะครับเราก็มองว่าทั้ง2ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่น่าจะ outperform ตลาดได้ในช่วงครึ่งปีหลังที่ผมว่าตลาดเองเนี่ยน่าจะมีความผันผวนสูงขึ้นแล้วก็upside ของตลาดเนี่ยน่าจะ limit จากเรื่องของนโยบายการเงินนโยบายการคลังที่เรามองว่ามันผ่าน peak ไปละในช่วงไตรมาสหนึ่งนี้นะครับ
ค่ะได้เลยค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อไปที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับหรือว่าจะลองเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www นะครับ .bualuang.co.th นะครับแล้วก็ /global investing นะครับหรือจริงๆก็พิมพ์ Google ง่ายๆเลยฮะลงทุนต่างประเทศกับหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยครับก็จะขึ้น
อา ค่ะ
ลิงก์ขึ้นมาเรามีข้อมูลเรามี บทความต่างๆที่เป็นให้ความรู้กับท่านนักลงทุนทุกท่านหรือว่าท่านใดที่ยังไม่เคยเริ่มลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเราก็จะมีบทความตรงนั้นเนี่ยเริ่มต้นลงทุนต่างประเทศด้วยวิธีการง่ายๆต่างๆเนี่ยครับเราก็จะมีการให้ความรู้ในเว็บไซต์หรือว่าในบทความต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับหรือว่าก็อย่างที่คุณแพนว่าก็สามารถสอบถามมาที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงได้นะครับที่เบอร์ 026181111 เช่นกันครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณแพนครับขอบคุณสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะคะโอกาสในการกระจายการลงทุนในต่างประเทศนะคะที่ไม่กระจุกตัวอยู่เฉพาะแต่ในการลงทุนในประเทศไทยนะคะก็ไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะเพราะว่ามันมีหุ้นหลากหลายเลยนะคะในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความน่าสนใจในการลงทุนนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะกลับมาจัดพอร์ตการลงทุนกันอย่างต่อเนื่องค่ะประเมินสถานการณ์การลงทุนนะคะพร้อมมองกันไปว่าตลาดหุ้นในโซนไหนยังคงมีความน่าสนใจในการลงทุนเพิ่มเติมกันอีกบ้างค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ช่วงนี้มีข้อมูลดีๆมาฝากนักลงทุนกันอีกแล้วนะคะ จะปรับพอร์ตอย่างไรจัดพอร์ตอย่างไรท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
แน่นอนนะคะอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงต้นรายการนะคะว่าในเดือนนี้เนี่ยจับตาเกี่ยวกับทิศทางของอัตราเงินเฟ้อและการปรับนโยบายการเงินของธนาคารกลางทั่วโลกนะคะดังนั้นมุมมองนี้ทางด้านของ SCBS CIO แนะนำการจัดพอร์ตการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลกรับเงินเฟ้อ SCBS Chief Investment Office หรือ SCBS CIO เปิดเผยค่ะว่ารายงาน Economic and Portfolio Strategy หรือ EPS ประจำเดือนมิถุนายน ประเมินว่าเศรษฐกิจสหรัฐเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แต่กำลังจะผ่านจุดสูงสุดในไตรมาสที่ 2 หลังมีการกระตุ้นเศรษฐกิจไปอย่างมหาศาล คาดว่าเฟดน่าจะเริ่มมีการส่งสัญญาณ QE tapering ในการประชุมเดือนมิถุนายน และเริ่มทำจริงในช่วงปลายไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ ท่ามกลางการเร่งตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรทำให้มีการทำ Sector Rotation เข้าสู่หุ้นในกลุ่ม Value และ Cyclical ที่เติบโตได้ตามเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว ขณะที่มองเป็นโอกาสเข้าสะสมหุ้นในกลุ่ม High Quality Tech Stocks ที่ปรับตัวลงค่อนข้างมาก พร้อมกันนี้แนะกลยุทธ์ในการจัดพอร์ตการลงทุนสินทรัพย์ทั่วโลกหรือ Asset Allocation Portfolio Strategy ที่ SCBS CIO ให้น้ำหนักการลงทุนในหุ้นมากกว่าเงินสดและพันธบัตร โดยมีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นยุโรปจากการฟื้นตัวของกำไรบริษัทจดทะเบียน ความเสี่ยงเงินเฟ้อยังต่ำ ยังรักษานโยบายการเงินแบบผ่อนคลายได้นานและราคาหุ้นที่ยังไม่แพง ตลาดหุ้นจีนมองเป็นมุมมองเชิงบวกเล็กน้อย หลังความเสี่ยงด้านกฎเกณฑ์ภาครัฐที่ถูก price in ไปแล้ว และ valuation ที่น่าสนใจมากขึ้น คงมุมมองเชิงบวกเล็กน้อยต่อตลาดหุ้นสหรัฐและญี่ปุ่น เข้าสะสมหุ้นในกลุ่ม value cyclical และ high quality tech stock ขณะที่การลงทุนในหุ้นไทยมองเป็น neutral จาก valuation ที่เริ่มตึงตัว เน้นกลยุทธ์ selective buy ในตลาดหุ้นอาเซียนสนใจตลาดหุ้นเวียดนามที่ valuation ยังไม่แพงเมื่อเทียบกับในอดีตและตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาค นอกจากนี้ประเมินว่าน้ำมันเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยจัดการความเสี่ยงด้านอัตราเงินเฟ้อ รับแรงหนุนจากการเปิดเมืองช่วงครึ่งปีหลังมากกว่าทองคำและมุมมองที่เป็นเชิงบวกเล็กน้อยต่อลีดจาก valuation ที่ตึงตัวและการขยับขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตร
ถือว่าเป็นข้อมูลที่จะช่วยปรับพอร์ตเรื่องการลงทุนของเราไม่ใช่แค่ตลาดบ้านเรานะ แต่ว่าเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจทั่วโลกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สามารถติดตามนะคะคำแนะนำการลงทุนที่น่าสนใจเหล่านี้ได้นะคะ เพื่อที่จะสร้างพอร์ตที่แข็งแกร่งกันได้ในรายการของเรานะคะ พรุ่งนี้ 4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ